สวัสดี หน้าตานี้ก็จะเป็นอ๋อยังไงเอ่ย ชาบูหม้อไฟหม้อใหญ่ เรามาดูกันเดี๋ยว
หม่าล่าเป็นช้อน
นี่จ้า
จ้า
ตะเกียบทิชชู่
ช้อน
ฉีกเลยให้ดู ข้างในก็จะมีนี่
อ่า
นี่
ตะเกียบ อันนี้ก็
นี่นี่ให้ดูอันนู้นก่อนอันนู้นก่อน
นี่ ช้อน ตึ๊กตึ๊ก
อืม
พื้น
ทิชชู่
ที่จู
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเส้น
อืม
เป็นเส้นอ่ะส้มแกะ
แกะนะคะ
ให้ให้ดูดูเส้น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 
เส้น
เออ
อืม โอเค อ่ะ เทใส่ใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงหม่าล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนพริกเผาบ้านเราอะพริกเผาพริกแกงบ้านเราอะ
อื
อ
มโอเค
เออืมาแ
ม
อ่ะ
ต่ทุกอย่างมาใส่ในนี้ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้นะคะ
นี่อ่ะ
คือเหมือนผงปรุงรสอะที่มันเป็นเกลือ อันนี้คืออย่าเพิ่งใส่นะคะเพราะว่ามันเค็มมากเราต้องลองชิมก่อน
อื ม
ถ้าเรายังเค็มไม่พอเราถึงจะใส่นะคะโอเค
อื ม แยกเลย อันเนี้ยแยกเลย
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นพวกเหมือนกับพวกผักพวกหมูอบแห้งนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ส้มแกะให้ดูเลย
โอเค
อ่าเออมา
อื ม
อืม
นี่ ก็จะมี น่าจะอันนี้จะเป็นเนื้อหมู
หมูหมูเออ
อันนี้คืออะไรอะคะ ขิงเหรอ หรือเต้าหู้
เห็ดป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เห็ดแน่นอน อันนี้คือเศษผัก เศษผักติดฟัน อันนี้คือสาหร่ายหรือเปล่าเนี่ย
เห็ด
อ๋อ เห็ดหูหนูแหละ
เห็ดเห็ด
เอามีประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชม เป็นพวกเครื่อง แบบเป็นน้ำหัวเชื้อมันนะคะ
เป็นแบบเหมือนพริกแกงบ้านเราอะคล้ายๆอย่างนั้นอะเป็น
น้ำซุปอ่ะ อ่
เออ
พริกเผาอะไรอย่างนั้นอะเป็นเหมือนแบบ
า
อืม
แต่อันนี้คือหม่าล่าไง ส้มแกต้องแกะมากกว่านี้เว้ยไม่งั้นมันจะเออ
เหรอ
แข็งมากค่ะ
อีเหี้ย แข็งมากจริง
กลิ่นนี่มาแล้วนะคะกลิ่น
จริง จะแสบลิ้นไหมคะ
ดูนะคะ หน้าตาของมันนี่ค่ะชัดๆเลยอ่ะเอาเอาเดี๋ยวก็พือ
อ่า
อันนี้คือถุงทำความร้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าผักแห้งอะไว้โรยข้างหน้า มา ใส่ไว้ในนี้เลย
จ้า
ใส่เส้นแล้วก็ใส่ อืม โอเค
อันนี้
นี่มีช้อนนี่
นี่ นี่ นี่เม็ดหมาล่า
โอ้ยแสบ
กลิ่นคลุ้งเลย
แสบลิ้นแน่ ห้ามกินนะ
อันนั้นอย่าเพิ่งใส่นะ
โอเค
เดี๋ยวเราปรุงอีกทีนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคลัก
โอเค
นี่จ้า หลังจากที่รอมานานสักพักหนึ่ง
เออ
อุ
อุ้ยดีดี้แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ย คือดีกลิ่นมาหอมมากเลยค่ะ
เหมียวยกขึ้นอีกที แล้วก็ไม่ต้องสูงมาก เอาลงนิดนึง โอเค หืมเสร็จแล้วจ้าหม้อมาสักครู่มาสักครู่อู้นอนเอามากินจ้าเอามากิน